เอาละครับทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับผม BOBY นะครับแล้วก็มิสเตอร์กันเดอร์ใช่ป่ะเรียกถูกแล้วนะครั้งนี้
การ์ด การ์ดเนอร์
กันเดอร์เหรอโอเควันนี้ผมกับเพื่อนมาเอ่ออะไรวะ The Forest นะครับผมมา Survival Horror เมื่อกี้ผมก็ตกใจไปแล้วกับ cutscene เฮ้ยไม่กินผักได้ด้วยเพื่อนเฮ้ย อะไรวะเนี่ย อุ้ยฟันได้ปะเมื่อก่อนผมเคยเล่นเกมนี้นะครับแล้วรู้สึกว่าผมค่อนข้างที่จะกลัวมากเลยเฮ้ยเก็บไม้มันทำอะไรได้เนี่ยผมลืมไปหมดแล้วนะตอนนี้โอ้ไม่กล้าเดินไปไหนคนเดียวเลยว่ะเฮ้ย เพื่อนเสียยัง
แป๊บนึง
โอ้ my god ดื่มน้ำครับโอ้โหแล้วเลือดเต็มมือมันล้างได้ไหมเนี่ย ลงน้ำสักหน่อยดิ เออว่ายน้ำเล่นให้มันชุ่มฉ่ำหัวใจ อ๋อล้างได้อยู่ครับเราต้องลงน้ำเรื่อยๆอ่าสะอาดละโอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงเสียงใคร อุ้ยเอาแล้วเด้อกลางวันแสกๆยังหลอนๆเลยพอดีผมไปบิ้วตัวเองในการดูรายการผีมานะครับผมก็เลย
ต้องบิวตัวเองด้วย
<laughs> บิ้วตัวเองนิดนึง เดี๋ยวขึ้นไปดูบนซากนี่ก่อนเอาขึ้นไม่ได้กระโดดยังไงวะเนี่ย อุ้ยเนี่ย เสียงคนเดินเต็มเลยว่า อันตรายแล้วเพื่อนเขารู้สึกว่าอันตรายอยู่ใกล้ เฮ้ยมันเริ่มค่ำจริงแล้วว่ะต้องหาที่ปักหลักละ อันดับแรกน่าจะต้องตัดไม้ก่อนอ่ะ <laughs> นี่เดินมาจัดไม่กี่นาทีผมยังไม่รู้ว่าควรจะทำอะไรดีเลย ตัดไม้ก่อนแล้วกันเฮ้ยตกใจเนี่ยตกใจไอ้ตัวตัวเหี้ยน่ะตัวเงินตัวทองน่ะเออ โอเค
มีตัวเฮี้ยด้วยเหรอ
มีเพื่อนต้องมาดูเราน่าจะต้องทำที่นอนก่อนแหละที่แรกๆผมรู้เลย แต่ว่าไม่ควรนอนอยู่ใกล้เครื่องบินหรือเปล่าไม่มั่นใจว่ะเออบ้านบ้านนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเราเอาบ้านใหญ่เลยนะเพื่อนเนาะ
จัดไป
โหมืดจริงเพื่อนโอ้ตายแล้ว เฮ้ยดูดิกล่องก็ล้มอย่าเด้ออย่าเด้อรอก่อนเด้อให้คนมาคบก่อนค่อยมาเด้ออยู่อย่างคนเดียวเงาเงา เฮ้ยมาแล้วนี่ไงเย้
เอามาแล้วเหรอ
เห็นชื่อกันแล้วเว้ย
เย้ยมันปรับหน้าตาตัวละครได้ไหมเนี่ย
เย้ ไม่ได้
เอาแล้วหน้าตาเราเป็นยังไงอะ
แล้วเรา เออนายก็เหมือนเออคล้ายๆเหมือนใครวะเหมือนใน The Last of Us อะ <laughs> ใช่เหมือนโจเอลโอเคเฮ้ย
โจเหรอ เฮ้ยโอ้โหเปิดมาก็มืดเลย
ฟ้าผ่าเฮ้ยได้ยินฟ้าผ่าปะ
ตกเออดิ
โหแล้วคราวนี้
ดีนะปรับเสียงลงเออ
เดี๋ยวเราโอ้โหเริ่มมืดมากอะ
เฮ้ยโอ้โหโคตรเจ๋ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้มาก่อนเดี๋ยวเขาตั้งแผงไฟไว้นะ ต่อไปก็เอาใบไม้
Option
ใบไม้อยู่ไหนวะเนี่ย ถือ
Control เอ่อ
หาใบไม้ก่อน วันแรกๆมันน่าจะไม่มาคุกคามเราเท่าไหร่วันต่อไปมันเริ่มจะมาแล้ว
เร็วขนาดนั้นเลย
ใช่มันเล่นเป็นวันนะเกมเนี่ย
โอ้โห E โอเค
เออจุดไฟก่อนไม่รู้จะติดไว้นะฝนตกโอเคติดอยู่
ก็ นี่
เออ
แล้วก็ยืนใกล้ๆใช่ไหม
มี มีไฟแล้วก็อุ่นใจขึ้น
อันนี้ไงเริ่มลดละ
เออเดี๋ยวอันนี้คือชั่วคราวแล้วไปก่อนแล้วกันแล้วมันจะเช้าตอนไหนวะเนี่ย ที่จริงมันสามารถนอนในเช้าได้แต่เราไม่มีบ้านไงตอนนี้ เฮ้ยเช้าแล้วเย้ โอ
เอาว่า
้สักทีเว้ยแล้วลมมันอย่างแรงอ่ะดูดิอย่างน่ากลัว
เออ มันมันคือเกาะใช่ไหม
น่าจะเกาะแหละ
เออมันก็
เกาะทดการทดลองเออ
โอ้ตรงนี้มองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นอ่า beautiful
อ่า สบายใจเราต้องไปหาที่อยู่กันแล้วเขาแนะนำว่าเราควรจะอยู่ที่ใกล้น้ำดีไหมมันจะได้กินน้ำได้ด้วย
ใกล้น้ำ
เฮ้ยนกนกนก
อ๋อใช่
นกเย่ได้เดือนแล้วเว้ยปิ้งแล้วเว้ยงานนี้มาละ
<coughs> โอ้ตีนกได้ด้วยเหรอวะ
<laughs> มันมันลงพอดี
อ๋อ
สวยละ <laughs> เอ้า
เก็บกระเป๋าไว้หมดก่อน
ไฟดับอ๋อไฟดับ
แปด
นี่เขาใส่อาหารไปแล้วเดี๋ยวรอกินรอกินรอมันสุกก่อนได้นกหนึ่งตอน <laughs> นี่ไงกิน กินเนื้อครับโว้วเพื่อนกินเนื้อไหมเดี๋ยวปิ้งให้
เรา เราหิวเนื้อเอ้ยเราหิวน้ำ <laughs> ไม่ใช่หิวเนื้อ
น้ำ น้ำน้ำอยู่นี่ไปมาเราออกเดินทางเลยดีกว่าไปมาตามเขามา
ในน้ำน้ำน้ำ
ตามฉันมาไม่ต้องเปิดไฟฉายแล้ว
อ๋อโอเค
วิ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ดีกล่องลอยเฮ้ยกล่องนี้มันอาถรรพ์มาก เฮ้ยนะ
เฮ้ยกล่องขยับขยับเอง
เฮ้ย
กล่องสีชมพูขยับเองได้
เกินไป เกินไปแล้ว
ฟิสิกส์อะไรกัน
นี่เพื่อนมากินน้ำนี่น้ำน้ำอยู่นี่ น้ำนี่สะอาดกินได้เออเอาดิ
หรือมันมีที่ที่ดีกว่านี้ไหม
เขาก็ไม่รู้เอาตัวนี้เลยก็ได้เนี่ย เดี๋ยวเขาวางแผนบ้านให้เอาบ้านใหญ่เลยไหม
เอาบ้านใหญ่เลย
บ้านใหญ่เลยดีกว่า
นี่บริเวณนี้โล่งๆ
อาบี
เอาว่า achievement first night โอ้อะไรเนี่ยหลุมอุกกาบาต
เดี๋ยวเราเอาบ้านใหญ่ๆเลย
โอ้
ตั้งตัวนี้ไหมเนี่ย เพื่อนดูสิ
มันจะไม่อันตรายใช่ไหมอยู่ใกล้หลุมอุกกาบาต
เขาว่า เฮ้ยอุกกาบาตอยู่ตรงนี้เหรอ
<laughs> มันจะมีตัวอะไรผุดออกมาไหม
เอาวะ ไม่แน่ว่ะ
หรือมันเกี่ยวหรือเกี่ยวกับเนื้อเรื่องไหมเนี่ยไอ้หลุมเนี่ย
เกี่ยวเกี่ยวมันต้องลงไปอยู่นะเห็น
โอ้เหรอ
ไปเราตัดไม้กันก่อนเพื่อน ค่อยว่ากันขอขอมีบ้านก่อนไปนะคืนนี้ขอให้
โอเค จัดไป
ขอให้ได้สักหลัง <laughs> ไม่นั้นเราซวยแน่
คนมาเล่นเราแน่แล้วก็มีเตาไฟมีบ้านแล้วค่อยลงไปหาสำรวจ มีร่องรอยการถูกตัดด้วย ใช่ ดีกว่า survival เยอะเลย สุดจัดโอเคเราต้นไม้ต้องตายด้วยดิ ตายได้ด้วย ระวังลองไปยืนด้วยดิบึ้มเลยแหละ ไม่เสี่ยง อย่าเสี่ยงเลย คงไม่ขอลอง โอเคนะมันแบกมันแบกมันแบกแบกไม้ได้ประมาณสามอันนี่แหละ ตัวเราถึกมากตัวเราถึกมากแบกไม้ได้สามอัน ไม่แปลกใจอะรอดจากเครื่องบินตกได้
ไม่ใช่โอ้โหหลอนละเริ่มหลอนละ เสียงมันเสียงมันมันวิ่งอ่ะที่จริงเราทำรถเข็นได้นะเพื่อนลืมบอก
รถเข็น
รถเข็นไม้เนี่ย
รถเข็นไม้โอ้โห
เออแล้วเราก็จะลากมันได้เยอะขึ้นเออว่ะทำไมไม่ทำแต่แรกวะโอ้โหเพิ่งมานึกได้
อ๋อ ผ่านบ๊อบผู้มีความรู้แต่รู้ช้าเกิน
ยัง <laughs> ยากอะไรเนี่ยเฮ้ยนก
ย่างมือ
เฮ้ยระวังระวังนก นี่ไงล่ะเรียบร้อย
โดนได้ไงวะ
<laughs> นี่แหละพรานหม่องของนายเพื่อน วันแรกของการเดินทางฮะมันก็จะทุลักทุเลหน่อยนะครับทุกคน ผมเป็นพรานที่ไม่ได้เข้าป่ามาหลายชั่วอายุคน <laughs> เป็นพรานที่ไม่ได้เข้าป่ามาหลายกาลนาน มันก็จะมีการงงๆหน่อย
เป็นผ่านป่า ผ่านป่าปูน
พรานป่าปูน เฮ้ยโล่งเว้ยโอ้เช้าแล้ว
เช้าเร็วจังวาร์ป
งี้ค่อยสบายใจหน่อยนะแต่ว่าก็ยังเช้าไม่ดีเอาละงั้นวันนี้ใช้ไปตัดกิ่งไม้เล็กก่อนเฮ้ยตัวนี้มีทะ
โอ้แปลว่าไม่เลือกเวลา
เหมือนทะเลสาบอ่ะเพื่อน
ไหน
เนี่ย แล้วอ๋อนี่หิน โอ้ตัวนี้งดงามว่ะ ว้าว แมน
ตีตีได้ด้วย
<laughs> ตีได้
เจอพลังแห่ง
พลัง
ขบคนป่า
<laughs> ส้นตีนสินะ
ขอแบบมีเดียมแรนะครับไม่ตัดเล็บด้วยนะเนี่ยอันตรายมาก
แล้วดูขาขามันไขว้กันด้วยนะ เฮ้ยไม่ได้จะฟันไม้เออจะเปิดกล่อง เฮ้ยมาดูนี่
อืม อะไรอะ
ลูกเทนนิส
ลูกเทนนิสเอามาทำไมเก็บเก็บเก็บไปด้วยเก็บไปด้วย เอาไปไหนละ
เออ มาเก็บไม่คิดไว้ก่อน
ของเอาไว้เขาเรียกว่า entertain
เอา entertain เล่นเวลาเหงาใช่ปะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเครียดตายอ่ะอย่างนี้แหละ
<laughs> ในป่า
เอา
มีไหมเอ่ยมีไหมเอ้ยนี่ไงเพื่อนดูเพื่อนมานี่
ตีไม่ได้ อะไรอ่ะ
เห็นเสานะไหม
เสาเออ
นั่นไงนั่นไงบ้านน่ะเห็นบ้านไหม
อะไร ไหนว่าบ้านอ๋อเห็นละ
นั่นไง เฮ้ยมันอยู่ไหมวะ
อ๋ออยู่ใกล้ๆเลยนี่หว่า
ถ้าถ้ามันไม่อยู่เราเราเราไปดูป่ะ มันจะมีของด้วยนะพวกเนี้ย
ได้ แล้วตีทิ้งหรือขโมยได้ไหมเนี่ย
เออใช่ใช่ บางครั้งอาจจะเจอของดีๆในบ้านเดี๋ยวเราค่อยๆเดินเผื่อเผื่อมันอยู่
ตี ตีได้ด้วย
มันไม่น่าจะอยู่บ้านมั้ง อยู่เปล่าอยู่ก็ฟันมันเลยดิ ไม่อยู่อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไป เนี่ยบางครั้งมันจะมีพวก
เอา
นี่ไงล่ะ
นกเต็ม ไหนดูซิ
นี่ไงล่ะ กำลังต้องการสติ๊กพอดี
เอ้ย มันมีโต๊ะเก้าอี้ด้วยแสดงว่า
บอกแล้ว
มีสติปัญญาอยู่นะเนี่ย
เฮ้ยถังน้ำมันเก็บมาก่อนแล้วกัน
เก็บไปได้เลย เฮ้ยเก็บได้
เก็บไว้ก่อนเราอันไหนเผื่อได้ใช้
จัดไป
น้ำโค้กน้ำโค้ก
โดครับโด
<laughs> น้ำโค้กน้ำโค้กเก็บมาหมดอ่ะบอกเลย
เนี่ย มันทำเก้าอี้แสดงว่ามันเป็นพวกมีสติปัญญาอยู่นะเนี่ย
ใช่มันเป็นพวกน่าจะมีสมองอยู่แต่ว่ามันน่าจะเอ้ยดูเอ้ยเพื่อนดูนี่เพื่อนมาดูนี่เชือกว่ะ
หรือ อะไรอะ
นี่แต่ว่าต้องเก็บเชือก
เฮ้ย
โคตรเอา
มันอันนี้หรือเปล่าเอาแขวนเสบียง
เฮ้ยเพื่อนเก็บได้ปะโอเคเขาเก็บละ
ได้ได้เก็บได้
เอาไว้ใช้
มันทิ้งบ้านไปแล้วหรือเปล่า
ใช่ว่าน่าจะทิ้งแล้วหรือเปล่า
เฮ้ยในนี้มีถ้ำ
อ๋อ เฮ้ยไหนอะ
นี่นี่
เฮ้ยเอาแล้ว
มีเชือกให้โรยตัวลงไปด้วย
เอาแล้ว
แสดงว่ามีคนเคยมา
ต้องสำรวจแล้วเพื่อน
เอาเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ผ่านคืนนี้ไปก่อน
เออมันจะมืดอ่ะ
เดี๋ยวเราเราต้องเรายังไม่มีพวกคบพงคบเพลิงเลยไงประเด็นอะ
ใช่ ไม่เข้าใจเหมือนกันเอา เอาขามาย่างกินแล้วมันไม่เน่า
โอเคเขาประเดิมประเดิมก่อนแล้วกัน
ตายแล้ว เออ วู้ฉลอง
อืมเย้เอาว่า สุดจัดในค่ำคืนนี้ ในขณะที่รอเราอาจจะเจออะไรบางอย่างก็ได้นะ
นี่จังหวะนี้สองหน้าต่างนี่ต้องมี jump scare
แห่มา
มืดมากมองมาเลยไม่เห็นเลย
ถือว่าเป็นวันที่สองหรือเปล่าวะเนี่ยคืนที่สองแล้วเนี่ยนะ
ใช่
เราผ่านไปได้ด้วยดีหรือเปล่าเรามาดูกันนะฮะ เสียงอะไรอะ
เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรแก๊ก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 เห็นได้ยินไหม
อ๋อคนน้ำคนน้ำ
อ๋อ
<laughs> ดื่มน้ำ
นึกว่าเสียงในเกม
มันเข้าเสียงมันเข้าดีขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
<laughs> ชัดเจนเลย
คือตั้งเป็น push to talk แล้วบางทีพูดแล้วแบบว่าอ้าวลืมกดอะไรเงี้ยก็เลยเอา
อ๋อ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยข้างนอกนี่มัน แล้วนี่เราอยู่ใกล้เขาหิมะมากเลยเนี่ย เห็นปะ
อ๋อมีภูเขาหิมะด้วย
ใช่ โหแล้ว
ถึงว่าละหนาว
มันจะนอนได้ตอนไหนวะเนี่ย
เช้าพอดี
เออ ชีวิตชาวเขา ไฟแช็กในกระดับดีมากบอกเลย
รับนะ
เฮ้ย เอาได้ไหมวะเนี่ยนี่ไง เอาดี วัน
เดี๋ยวเล็งเก็บ
อุ้ยเสียงลมอย่างแรง
เอ๊ะ
อ้าว
อ้าวไปไหนแล้ว
<laughs> ออกไปเลย
เอ้า แล้วนี่อะไรอันนี้หินหินมาอยู่ในนี้ได้ไง
<laughs>
เอามันออกมาแล้วเหรอ
ออกไปแล้วเพื่อน
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะอ่า อ่า
มันเด้นออกอ่ะ
วิลสัน
<laughs> แถวนี้มีไหมอ่ะ โหแล้วอย่างมืด
วิลสันหายไปแล้ว
มืดมากอะเกมเนี้ย <laughs> ต้องปรับแกมมาขึ้นสักหน่อยแล้วตอน
เออ
ตอนตัดต่อเด้อ ไม่นั้น
ขนาดท้องฟ้าสว่างอะนะ
อืม
ดาวเพียบ คืนที่ดาวเต็มฟ้า
เดี๋ยวออกไปดูเดินเล่นข้างนอกนี่ลองปิดไฟที่มันจะเป็นยังไงปะ
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
โอ้โหก็จะมืด
ทำไมพระจันทร์มันเป็นอย่างนั้นวะ
ไหน
พระจันทร์มันสว่างซี่ซีกเดียว เป็นแหว่งแหว่ง
มันเป็นนั้นหรือเปล่าเขาเรียกอะไร จันทร์ครึ่งดวงอ่ะ
อะไรจันทรุปราคา
เออ
ใช่เหรอมันไม่จันทรุปราคาไม่ใช่อย่างงี้
นั่นดิ เอาวะ
โหแล้วพระจันทร์ไหลเร็วมากเลยเนี่ย
ไปในบ้านดีกว่าวะรู้สึกปลอดภัยขึ้นเยอะ
ยังไม่เที่ยงคืนเนี่ยเลยตอนนี้น่าจะประมาณ สองสามทุ่มอ่ะ
เอาละครับทุกคนยังไงคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ใน part สองใช่ไหมเพื่อน
มีด้วยเหรอ
มีมาดูกันว่า part สองพวกเราจะไปไหนกันนะครับผม
ยังจะมีอีกเหรอเราจะไม่รอดพันแรกอะคืนแรกจะไม่รอดอยู่แล้ว
<laughs> ไปนอนแล้วนอนแล้วนอนดีกว่าจะจะหนาวตายแล้วเนี่ยเพื่อนนอนนอน
คืนสองอะ กด save save ไป